สวัสดีครับ จะพามาชมวิธีเปลี่ยนปกแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เข้ามาที่ Google นะครับ มาที่ Facebook เลยนะครับ พอมาที่ Facebook เรานะครับ เราก็จะเห็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตรงจุด 3 จุดเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็กดเป็นเว็บไซต์เดสก์ท็อปนะครับ กดเป็นเว็บไซต์เดสก์ท็อปเสร็จแล้วนะครับ ก็สังเกตเห็นตัว M นะครับ แล้วก็จุดนะครับ ลบออกนะครับ ก่อนที่เราจะลบออกนะครับ เราก็กด มาที่คัดลอกตรงนี้นะครับ กดคัดลอกนะครับ แล้วเราก็เอาไปวางนะครับ แล้วเราก็ลบ ตัว M แล้วก็จุดออกนะครับ ก็จะเหลือ facebook.com นะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ พอมาหน้านี้ก็จะเหมือน Facebook จะเหมือนในคอมเลยนะครับ เราก็กดไปที่แฟนเพจของเรานะครับ แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาที่เพจของเราแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเพจนะครับ ทีนี้เราจะอัพคลิปนะครับ เราก็กดมาตรง สร้างโพสต์นะครับ กดสร้างโพสต์แล้วเราก็กดอัพคลิปนะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้ได้คลิปมาแล้วนะครับ เราก็กดชื่อเรื่องนะครับ ใส่ชื่อเรื่องเรียบร้อยนะครับ เราก็มาตรงด้านนี้นะครับ ภาพขนาดย่อนะครับ เราก็กดไปตรงภาพเลยนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนภาพนะครับ เพิ่มรูปนะครับ แล้วก็มาที่ภาพที่เรา ทำไว้แล้วนะครับ เราก็กด อันนี้หน้าปกก็จะมาแล้วนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ก็จะมีรายละเอียดขึ้นต่างๆนะครับ เราก็กดเผยแพร่เลยนะครับ กำลังประมวลผลโพสต์วิดีโอของคุณนะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ แล้วก็ออกนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า ขึ้นหรือยังนะครับ มาแล้วนะครับสะพานพระราม 4 ปากเกร็ดนะครับโพสต์ไปเมื่อกี้นี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากเรากดโพสต์นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่กำลังจะเปลี่ยนปกแฟนเพจนะครับ อันนี้เปลี่ยนด้วยมือถือนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดนะครับ ลบตัว M แล้วก็จุดออกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ